ปัญหาของคนที่ติดแบ็คลิสต์แล้วก็ไม่สามารถที่จะกู้อะไรได้ทั้งนั้นนะครับแม้กระทั่งทำบัตรเครดิตใช่ไหมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมีเคล็ดลับจะมาบอกครับวิธีที่ทำให้ผมสามารถทำบัตรนี้ได้โดยที่ยังติดแบ็คลิสต์อยู่ครับผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ติดเครดิตบูโรนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินได้ประเภทกู้ต่างๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นหนี้หลักสิบล้านครับเนื่องจากทำธุรกิจผิดพลาดจนแบบว่าไม่มีตังค์ไปผ่อนเขาจนกลายเป็นหนี้เสียในที่สุดนะครับแต่ผมเนี่ยสามารถมีบัตรเครดิตใบเทพๆหลายอย่างนะที่ผมบอกเนี่ยไม่ได้อยากจะอวดหรืออยากจะโชว์นะครับแต่ที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจนะครับว่าวันหนึ่งที่เกิดคุณเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะติดหนี้มากขนาดไหนคุณไม่สามารถที่จะผ่อนได้ตอนนี้แล้วคุณติดเครดิตบูโรติดแบ็คลิสต์หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้แปลว่าคุณจะเสียเครดิตไปตลอดชีวิตนะครับเพราะว่ามันไม่เกิน สองถึงสาม ปีคุณก็สามารถที่จะมีเครดิตใหม่ได้และคุณก็จะสามารถที่จะกู้ได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดคนที่ยังอยู่ในช่วงของติดเครดิตบูโรแล้วเนี่ยนะครับจะทำยังไงถ้าเกิดคุณอยากใช้บัตรเครดิตและสามารถทำให้คุณเนี่ยมีบัตรเครดิตสักใบหนึ่งได้นะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกครับมันคือการ fix ค้ำครับและแบงค์ที่สามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็ผมก็ใช้บริการแบงค์นี้อยู่นะครับคือ เอส ซี บี ครับจริงๆมีอีกหลากหลายแบงค์นะครับยังไงคุณลองไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคารได้นะครับว่าเขาเนี่ยมีบริการ fix ค้ำหรือเปล่าเดี๋ยวมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า fix ค้ำคืออะไร fix ค้ำคือการที่คุณเอาเงินนะฮะไปเปิดบัญชีฝากไว้ในธนาคารนะครับแต่เงินที่คุณฝากไว้ในธนาคารตรงเนี้ยคุณไม่สามารถถอนเข้าถอนออกได้นะครับมันต้อง fix ไว้คาไว้อย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยมาประกันเป็นวงเงินของบัตรเครดิตคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังใช้วงเงินบัตรเครดิตใบนี้อยู่นะครับเงินก้อนนี้จะยังไม่สามารถที่จะถอนออกจากธนาคารได้นะครับพอวันที่คุณนะครับมีการใช้บัตรเครดิตนะครับมากพอแล้วก็หลังจากที่คุณปิดจบเครดิตเนี่ยมากกว่า สองถึงสาม ปีไปแล้วเนี่ยนะฮะคุณก็จะสามารถเรียกคืนเครดิตของคุณนะครับแล้วก็สามารถขอบัตรเครดิตเป็นเรื่องเป็นราวขอวงเงินเป็นเรื่องเป็นราวหลังจากนั้นได้นะครับแล้วก็สามารถเอาเงินที่คุณ fix ค้ำไว้เนี่ยออกมาได้ด้วยนะครับเพราะธนาคารนะครับจะดูวินัยในการที่คุณนะครับใช้จ่ายในบัตรเครดิตแล้วก็ดูวินัยในการใช้บัตรของคุณนะครับว่าคุณชำระตรงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็เชื่อว่าต้องมีใครบางคนนะครับถามผมว่าทำไมถึงต้องเปิดบัตรเครดิตนะครับทั้งทั้งที่ก็เป็นเงินของเราเองนะเพราะว่าบัตรเครดิตนะครับมันสามารถช่วยทำให้คุณนะครับได้สิทธิประโยชน์ต่างๆโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มถ้าคุณมีวินัยในการใช้มันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดคุณชอบช้อปปิ้งนะวันนี้คุณไปเปิดนะครับบัตรเครดิตที่ co กับห้างต่างๆนะครับเวลาที่ห้างทำโปรโมชั่นคุณก็สามารถได้ส่วนลดมากกว่าคนอื่นเขานะครับหรือบางคนนะครับอาจจะเป็นสายท่องเที่ยวนะครับก็สามารถทำบัตรเครดิตเพื่อสะสมไมล์นะครับและสามารถบินฟรีได้กับสายการบินต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับจริงๆแล้วนะครับมีคนมาปรึกษาหนี้กับผมเยอะมากนะครับแล้วคนส่วนใหญ่ครับกลัวว่าจะเสียเครดิตนะครับเลยทำให้เขาเนี่ยนะครับไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเขารู้สึกแบบเครียดไปหมดบางคนอยากคิดสั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากบอกคือว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับเครดิตที่คุณเสียไปเสียได้ก็สามารถเรียกคืนเครดิตกลับมาได้มันขึ้นอยู่กับวินัยทางการเงินและการวางแผนทางการเงินและการแก้ปัญหาหนี้มากกว่านะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่เครียดกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับคลิกไปที่ bio นะฮะแล้วก็สามารถขอคลิปนะครับการแก้หนี้นะครับได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะขอเพียงแค่กดหัวใจที่คลิปนี้หนึ่งอันนะครับ